เชิญครับ ขอต้อนรับสู่ซอต้าเรคคอร์ดนะคะ เป็นไงบ้าง สตูดิโอของเรา ใหญ่ไหม
คุณแอนนี่
พวกคุณเข้ามาทำไม ผมว่าเชิญออกไปดีกว่านะครับ
คุณแอนนี่คุณอย่าเซ็นนะครับมันเป็นสัญญาทาสเขาชอบเอาเปรียบน้องๆในค่าย
อากิตคะ เดี๋ยวแอนนี่คุยเองค่ะ ที่แอนนี่ให้ยายไปบอกคุณอะแอนนี่แค่อยากให้คุณรับรู้ไว้เฉยๆ แอนนี่ไม่ได้ต้องการความเห็นจากคุณค่ะ
แอนนี่ ยะเขาหวังดีกับลูกมากนะ เชื่อยะเถอะลูก
ทำไมแอนนี่ต้องเชื่อผู้ชายคนนี้ด้วยคะผู้ชายที่ไม่มีอะไรกับแฟนคนอื่นเขาไม่ใช่คนดีหรอคะ
ผมว่าลึกๆแล้วคุณก็เชื่อผม แต่ที่คุณทำแบบนี้ก็เพราะว่าคุณโกรธผมใช่ไหม
แอนนี่จะโกรธคุณเรื่องอะไรคะ
ก็ที่ผมหักอกคุณไง
ขอโทษนะคะ คุณเป็นโรคหลงตัวเองหรือเปล่าคะ แอนนี่ไม่ได้รักคุณมากขนาดนั้นค่ะ
ไม่ได้รักมากแต่ขนของออกจากบ้านผมเนี่ยนะ
ก็แอนนี่ไม่ได้อยากอยู่บ้านเดียวกับคุณ
คุณมันไร้เหตุผล
คุณนั่นแหละที่ไม่มีเหตุผล
อนาคตคุณกำลังไปได้สวย แต่คุณกลับทำลายมัน คุณทำให้พ่อแม่แล้วก็ยายต้องเสียใจ คุณมันงี่เง่าไร้เหตุผลทำตัวเหมือนคนเสียสติ
คุณยั่วโมโหแอนนี่เองนะ ช่วยไม่ได้
ในเมื่อผมเตือนคุณแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน มันชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตผม
แอนนี่แม่ผิดหวังในตัวลูกมาก
แดดไม่นึกเลย ว่าแอนนี่จะเป็นคนแบบนี้ Can't believe it.
แอนนี่ หนูโตแล้ว หนูมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของเจ้าของ ยายขอให้แอนนี่โชคดี
ทำไมครอบครัวแอนนี่ถึงต้องเข้าข้างเขาหมดเลย
ช่างพวกเขาเถอะแอนนี่ แอนนี่ยังมีอานะ อาอยู่ข้างแอนนี่เสมอ
พี่ยะพรีมว่าจะไปหาพี่ยะอยู่พอดีเลยค่ะพี่ยะจะต้องรับผิดชอบพรีมนะคะ
พอเถอะพรีม เลิกเล่นละครได้แล้ว
จะว่าไปพรีมก็ตีบทแตกเหมือนกันนะคะ แอนนี่เชื่อสนิทใจเลย
เธอนี่มันร้ายมากเลยนะ
แต่ลูกคุณแม่ก็โง่มากนะคะ ที่แยกไม่ออกระหว่างโดนมอม กับเมา
หนูพิมพ์ หนูนี่มันเกินสิเยี่ยวยาเลยนะ ยายสิบเตือนมาสอนหนูอีก ให้หนูได้รับสิ่งที่หนูทำในตัวของหนูเอง วันหนึ่งหนูจะสำนึก
เรากลับบ้านกันนะครับหม่อมดวง ดาวไปเถอะ
พี่ยะ ไม่ว่าพรีมจะทำอะไร พรีมอยากให้พี่ยะรู้ไว้นะคะ ว่าพรีมแคร์พี่ยะ
BUGABOO อินเตอร์